สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 4 เมษายน 2565 ดร.แต๋วจะเล่า ความฝันของ ใน YouTube ให้ฟังนะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับควาย ช่วงนี้จะเกี่ยวกับควายทั้งนั้นเลยนะคะ ทุยจ้า โอ้ทุยของข้าอยู่ไหนไหนอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าความฝันของใน YouTube นะคะ ขอบคุณมากนะคะ คนใน YouTube ที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ เป็นการทำขึ้นเพื่อสอนดร.แต๋วเองนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วจะเป็นคนที่อยากเรียนรู้เรื่องของความฝันนะคะ เพราะว่าความฝันเนี่ยเป็นปรัชญา ความฝันเนี่ยเป็นปรัชญา ดร.แต๋วก็ พอได้รู้ความฝันปุ๊บก็อยากจะ เขาเรียกว่าศึกษาต่อนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วในฝันเนี้ยเขาก็ฝันว่าเห็นรถไถนาถอยหลังไง แล้วเขาเคยซื้อเลข 11 เขาเคยซื้อเลข 11 เพราะว่าเลข 11 เคยออกนะ เขาก็เลยให้เลข 11 มานะคะ งวดนี้สำหรับดร.แต๋วว่ามันเป็นเรื่องของ ปรัชญาเราจะต้องแปลความอะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางทีเลขที่ได้มาเนี่ย ขั้นแรกเราก็มองเลขที่ได้มาก่อนเลขที่ได้อะสมมติว่ามีใครฝันว่าได้เลขนั้นเลขนี้มานะ เอาเลขนั้นก่อนมาพิจารณานะคะ แต่ขั้นต่อไปสำหรับดร.แต๋วก็คือ นอกจากเอาเลขนั้นแล้วนะ เราก็เอามาพิจารณาเลขตัวอื่น ก็คือมันอาจจะเป็นเลขแบบนี้อย่างเช่น พอคนฝัน เล่าว่าเห็นรถถอยหลังรถไถนานะคะ ดร.แต๋วคิดไปแบบนี้เลยนะคะ ความคิดของดร.แต๋วคือ หรือว่าเขาจะให้ถอยหลังถอยหลังมาเรื่อยๆ ถอยหลังก็คือตอนแรกก็เป็นรถไถนาที่เขาเห็นที่เขาขับอยู่ ปัจจุบันนะ แล้วทีนี้ให้ถอยหลังไง ถอยหลังก็คือเป็นรถไถนาที่เดินตามนะ พอเดินตามปุ๊บถอยหลังมาอีก ถอยหลังมาอีกก็เป็นเจ้าทุยเลยนะคะ ตอนสมัยโบราณโบราณที่เราเกิดมานะคะ เขาก็ใช้เจ้าทุยเนี่ยไถนานะคะ อย่างเงี้ยดร.แต๋วว่าเขาน่าจะหมายถึงการถอยหลังแบบนี้นะคะ ถอยหลังเข้ามาให้มาเรื่อยๆนะคะ จนถึงควายนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาเปิดมาศึกษาต่อนะคะ ก็คือว่าเมื่อพ.ศ. 2504 เนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ พระองค์ทรงขับรถเองนะคะ ขับรถไถเนี่ย ขับรถไถคันนี้ ขับเองนะคะ เพื่อเตรียมดินที่สวนจิตรลดานะคะ พระองค์ทรงทำนานะคะ พระองค์ทรงทำนาที่สวนจิตรลดาแล้วเมื่อ 51 ปีที่แล้วเนี่ยพระองค์ ขับรถมานะคะขับรถที่พ.ศ. 2504 นะคะ เมื่อ 51 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วดร.แต๋วก็พอมาถึงควายปุ๊บดร.แต๋วว่าน่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ควายไทยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมเนื่องจากว่าข่าวที่แล้วเนี่ยหวยออกอะหวยออกงวดที่แล้วนะก็จะเกี่ยวกับพระโค คือจริงๆ บางคนอาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับพระโคนะคะดร.แต๋วรู้เลยว่าจะเกี่ยวกับพระโค เนื่องจากว่าวันเป็นวันพืชมงคล เนื่องจากว่าตอนที่ฝันของเนียงที่แม่บอกว่าเนียงเนียงเนียงเอาผ้าซิ่นไปนะ3 ผืนแล้วไม่ต้องเอาหมอนไปนะอ๋อจริงๆอะ จริงๆอะแม่บอกว่าเนียงเนียงแม่อยากกินส้มตำตรงที่แบบว่าเนียง เนียงแม่อยากกินส้มตำอ่ะตรงพอหลังจากที่เนียงทำส้มตำให้แม่กินแล้วเนี่ยแม่ก็เหมือนกับว่าเป็นการ เหมือนเป็นการแลกกันไงแลกกันก็คือพอหลังจากที่กินส้มตำเสร็จแล้วเนี่ยนะแม่ก็ให้ผ้าซิ่นเนียงไป3ผืน เนียงแม่เนียงเอาผ้าซิ่นไป3ผืนแต่ไม่ต้องเอาหมอนไปก็หมายความว่าอ๋อตอนแรกก็คิดไม่ได้หรอกแต่ตอนนี้คิดได้ก็คือ เป็นการแลกกันก็คือพระราชพิธีแลกนาขวัญไงแลกนาขวัญก็คือพอหลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็ให้รางวัลไงให้ของขวัญเนี่ยจริงๆดร.แต๋วก็แปลแบบนั้นแหละว่าเป็นการ ให้ของขวัญก็คือให้รางวัลให้ของขวัญให้รางวัลเพราะว่าวันที่งวดที่แล้วเนี่ยจะเป็นการเกี่ยวกับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไงเขาก็ต้องมีการออกรางวัลกันใช่ไหมดร.แต๋วก็แปลความเกี่ยวกับการให้รางวัลการออกรางวัลก็ใช่นะไม่ใช่ผิดหรอกเพียงแต่ว่าตอนที่แม่บอกว่าเอาแต่ผ้าซิ่นไปไม่ต้องเอาหมอนอ๋อ ก็คือตอนนั้นนะพุ่มพวงดวงจันทร์นะแม่ผึ้งของเราเนี่ย ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่13นะแล้วถ้าเอาแต่หมอน เอาหมอนไว้หมอนก็คือเลข0นะเอาหมอนไว้ก็คือจะ อะไรอะ13อะเลข13เนี่ยก็คือเอาผ้าซิ่นไปก็คือเอาไป3ผืนแล้วก็ต้องเหลือเป็น10เนาะทีนี้ ก็เหลือเป็น10ก็เลยอ๋อแม่บอกอย่างนี้เองแล้วแต่ทีนี้ดร.แต๋วก็รู้นะว่า จะเกี่ยวกับวัน พืชมงคลเพราะว่าผ้าซิ่นเนี่ยพอไปศึกษาปุ๊บผ้าซิ่นนี่ก็คือผ้าซิ่น3ผืนก็หมายความว่าพญาแรกนาเนี่ยจะต้องเป็นคนเลือกผ้าซิ่น3ผืนหยิบผ้าซิ่นมาว่าเสี่ยงทายเขาเรียกเสี่ยงทายว่า ถ้าผ้าซิ่น3ผืนเนี่ยก็มีสั้นยาวแล้วก็ขนาดกลางนะคะถ้าเลือกเป็นผ้าซิ่นที่ยาวเนี่ยน้ำทำนายว่าน้ำปีนั้นจะเป็นน้ำน้อยแต่ถ้าเลือกผ้าซิ่นสั้นนะน้ำปีนั้นทำนายว่าจะเป็นน้ำมากก็คือน้ำเยอะนะแต่ถ้าผ้าซิ่นปานกลางก็คือแบบมีน้ำพอประมาณพอสมควรนะแล้วฝันเมื่องวดที่แล้วเนี่ยจะเกี่ยวกับวัวนะครับก็เกี่ยวกับพระโค หวยงวดเนี้ยหวยงวดที่วันที่14หวยงวดวันที่16เมษายนเนี่ยก็จะต้องเกี่ยวกับควายนะคะ <laughs> เพราะว่าเมื่อปีงวดที่แล้วเป็นเกี่ยวกับพระโคงวดนี้ก็ต้องเป็นควายนะคะเพราะว่าธนาคารโคกระบือของในหลวงรัชกาลที่9นะคะที่พระองค์ทรงริเริ่มตั้งแต่พ.ศ. นู้น2542เกี่ยวกับธนาคารโคกระบือนะคะแล้วทีนี้เรารู้ได้ไงว่าเมื่องวดที่แล้วเกี่ยวกับพระโคเกี่ยวกับ พระโพธิสัตว์ รู้สิเพราะว่าดูสิเพราะว่าพระโพธิสัตว์นะพระโพธิสัตว์ก็คือเลข7เนี่ย9779เนี่ยก็คือว่าตอนที่พระองค์ประสูติมาเนี่ยพระองค์ก็เดินได้7 ก้าวทันทีเลยนะคะพอ พอหลังจากนั้นอ่ะพระองค์มีชีวิตได้7วันนะพระแม่ของพระองค์อ่ะก็เสียชีวิตนะคะก็เป็นเลข0เสียชีวิตนะคะเขาเรียกว่าปรินิพพานนะคะแล้ว6ก็คือ6เนี่ยยังแปลได้ความว่าพออายุ16เนี่ยพระองค์ก็ สมรสอภิเษกสมรสกับนางพิมพาส่วนเลข18ก็คือ พระองค์ศึกษาศาสตร์ศิลปศาสตร์ทั้งหมดอ่ะ18ศาสตร์นะคะก็คือทั้งหมดมี18ศาสตร์พระองค์ศึกษาหมดเลยนะคะแล้วทีนี้ถ้าเราไม่แปลตรงเลข6ตรงนั้นก็ได้ ก็คือเลข10เนี่ยเลข10อ่ะเขาเรียกว่าพอคติพุทธศาสนาหินยานนะคะเขาบอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยหมายถึงผู้บำเพ็ญบารมี10ประการ แต่ถ้ามาแนวของคติมหายานนะคะเขาก็บอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยคือผู้บำเพ็ญบารมี6ประการ ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์จะเกี่ยวกับพระโคนะคะก็คือ พระโคแรกนาขวัญวันพืชมงคลก็คือทุกวันที่10พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันพืชมงคลนะคะและทีนี้ สำหรับ หลังจากที่มีพระโคเรียบร้อยนะคะพระโคออกหวยไปเรียบร้อยนะคะต่อไปก็จะต้องเป็นควายแน่นอนเลยค่ะเพราะว่าวันอนุรักษ์ควายไทยนะคะก็คือวันที่14พฤษภาคม เห็นไหมอันเนี้ยพืช10พฤษภาต่อไปก็คือวันควายนะคะ14พฤษภาคมก็คือวันอนุรักษ์ควายไทยนะคะแล้ววันอนุรักษ์ควายไทยเลข14เนี่ยก็ยัง เป็นวันครอบครัวด้วยนะคะก็คือยังมีฝันอื่นที่เกี่ยวกับครอบครัวแต่ฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับควายนะคะอันเนี้ยให้ความสำคัญกับควายโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับฝันที่บอกว่าเห็นรถไถนาเนี่ยถอยหลังหมายเขาจะให้สื่อความไปถึง ควายนะคะคือเจ้าทุยนะคะให้ความสำคัญเลยนะคะให้ความสำคัญเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วดร.แต๋วยัง อาจารย์นิวตันยังฝันเห็นดร.แต๋ว เขาเรียกดร.แต๋วเนี่ยเป่านกหวีด ฝึกควายเขาเรียกอาจารย์นิวตันบอกว่าพี่ดร.แต๋วทำอะไรอยู่พี่ดร.แต๋วตอบว่าอ๋อ ฝึกควายเดินพาเหรดแล้วก็เป่าปิดปีปิดปิดปีปิดปิดปีปิดดร.แต๋วเป็นคนฝึกควายนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะหวยออก14เลยนะคะหวยออก14นะคะเดือนพฤษภาคมนั่นแหละหวยวันที่16พฤษภาคม2564หวยออก14เพราะว่าดร.แต๋วฝึกควายเดินพาเหรดเป่าปิดปีปิดปิดปีปิดสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ เกี่ยวกับควายนะคะแล้วก็นอกจากควายแล้วยังเป็นเรื่องของ วันครอบครัวนะคะวันสงกรานต์วันที่14เมษายนนะคะ วันที่14เมษายนเป็นวันที่น่าสนใจที่สุดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ